รวบแก๊งมาสไรเดอร์ ทวงหนี้โหด บุกคอนโด เก็บดอกร้อยละ สี่ร้อย ต่อปี เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ ห้า ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาจำนวน ห้า รายด้วยกันประกอบด้วยนายอำพล อายุ ยี่สิบสี่ ปี นายดนุสรณ์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นายธนพล อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นายภานุพงศ์ อายุ ยี่สิบหก ปี และนางลลิตา อายุ สี่สิบสอง ปี ฐานความผิดร่วมกันประกอบสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกันให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และร่วมกันทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่ โดยจับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดชัยนาท สืบเนื่องจากเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เสียหายแจ้งเบาะแสร้องเรียนไปยังสปนตร.ว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประสบปัญหาทางการเงิน จึงพยายามหาแหล่งเงินกู้ในโซเชียลมีเดียจนกระทั่งพบกับกลุ่ม Facebook ชื่อเงินกู้นอกระบบทุกชนิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงได้ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ ต่อมากลุ่มปล่อยเงินกู้นอกระบบดังกล่าวได้ติดต่อมาเสนอให้กู้ยืมเงิน และมีการนัดทำสัญญากู้เงินกันที่พักของผู้เสียหาย โดยมีการบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ขณะทำสัญญา ถ่ายภาพห้องพัก และยึดคีย์การ์ดไว้เป็นหลักประกันในการกู้ยืม โดยมีการคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สี่ร้อย ต่อปี ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ต่อมาผู้เสียหายประสบปัญหาทางด้านการเงินจนไม่สามารถผ่อนชำระดอกเบี้ยและเงินต้นได้กลุ่มผู้ต้องหาได้บุกทวงหนี้ถึงคอนโด ถ่ายภาพ และส่งข้อความข่มขู่ จะทำอันตราย และโพสต์ประจานเป็นเหตุให้เกิดความกลัว จากการสืบสวนทราบว่ามีผู้กระทำความผิดในคดีนี้จำนวน ห้า คน ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือขึ้นทะเบียนให้ประกอบธุรกิจ ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยจึงวางแผนทำการจับกุมได้พร้อมกับตรวจยึดโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการข่มขู่ทวงหนี้จำนวน สอง เครื่อง สัญญาเงินกู้จำนวน สามสิบหก ฉบับ บัตร เอ ที เอ็ม จำนวน ห้าสิบหก ใบ จากนั้นควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวน ปอศ.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป